ดวงรายสัปดาห์สำหรับเพื่อนๆกัลยาณมิตรที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับ สัปดาห์นี้ของผมก็คือวันที่ 12 ถึงวันที่ 18 มิถุนายน 2565 ครับ อยากจะทำนายดวงชะตาให้กับคนที่เกิดวันพฤหัสมากนะครับ เพราะสัปดาห์นี้ได้ไพ่สวยๆหลายใบเลยทีเดียว ใบแรกนะครับได้ไพ่ The World พระศิวะนะครับกำลังร่ายรำ6ถ้วยนะครับ ตามต่อด้วยไพ่ชาริออตแล้วก็ไพ่ราชาไม้ วันพฤหัสนะครับ หลังจากที่รอคอยและอดทนมันนานมากนะครับ สัปดาห์นี้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยที่จะมีข่าวดีสักทีหนึ่ง ไพ่ศิวะนาฏราชเนี่ยเป็นปางหนึ่งของพระศิวะนะครับ เป็นบรมครูของศิลปะหรือการไล่ลำนะครับ หรือนาฏยศาสตร์ของอินเดีย นะครับ ความเชื่อการเต้นรำของพระศิวะเนี่ยก่อให้เกิดปฏิกิริยาการสร้างโลกและมนุษย์นะครับ เป็นเหตุให้บังเกิดสุริยะจักรวาลขึ้นในบัดนั้นนั่นเอง นะครับ เพราะฉะนั้นในสัปดาห์นี้คนเกิดวันพฤหัสจะสบายใจมีอารมณ์สุนทรีนะครับ หรือได้เดินทางท่องเที่ยวนะครับ งานที่ไม่ค่อยดีก็จะลงตัวเพราะได้ญาติมิตรเพื่อนฝูงเข้ามาช่วยเหลือ อุปสรรคต่างๆ ที่เคยแน่นหนาสาหัสก็จะคลี่คลายไปในทางที่ดี สำเร็จได้อย่างใจนะครับ มีแรงมีความคิดสร้างสรรค์ในเรื่องต่างๆ และสามารถปล่อยวางเรื่องที่ชั่วๆนะครับ หรือว่าปล่อยวางเรื่องที่กวนใจสิ่งชั่วๆที่มันกวนใจได้สักทีหนึ่งนะครับ คนที่ได้ไพ่ใบนี้เสมือนคนที่แคล้วคลาดปลอดภัย เรื่องหนักๆก็จะกลายเป็นเบานะครับ เรื่องการเงินนั้นได้ไพ่ราชาไม้ การเจรจาตกลงในเรื่องสำคัญทางการเงินก็จะสำเร็จได้โดยง่าย เป็นช่วงเวลาของความราบรื่นสมหวังนะครับ ท่านจะมีโชคทางการเงินโดยลำพังวาสนาและความสามารถของตัวท่านเอง คนที่ทำงานประจำจะได้รับข่าวดีจากนายจ้างเรื่องเงิน ส่วนเรื่องของความรักได้ไพ่พระแม่ปราวตีนะครับ หรือว่าพระแม่ปราวดี พระแม่อุมาแล้วแต่ว่าคุณจะรู้จักพระแม่ท่านในชื่อไหนนะครับ เป็นลูกของพระแม่เนี่ยกำลังบำเพ็ญเพียรนะครับ คนโสดนะครับจะได้ญาติพี่น้องช่วยแนะนำเพศตรงข้ามที่ถูกใจให้ หรือมีคนเก่าๆติดต่อกลับมา แล้วก็อยู่ในช่วงตัดสินใจ ด้วยว่าจะรับรักคนที่เข้ามาไหมนะครับ อีกนัยยะหนึ่งมองในมุมกลับกันก็เป็นดวงแบบตัวคุณเองนั่นแหละ ที่เป็นช่วงทำคะแนนเพื่อเอาชนะใจอีกฝั่ง แต่ผมมองว่าคุณก็จะได้รับความรู้สึกดีๆกลับมาเช่นกัน ส่วนคนที่มีคู่นะครับเป็นช่วงที่ต้องใช้ความไว้เนื้อเชื่อใจกับคนรักเยอะๆแล้วจะดีเองเหมือนไพ่พระแม่ปารวตีที่พยายามบำเพ็ญเพียรเพื่อเอาชนะใจพระศิวะ โดยเฉพาะคู่ที่มีปัญหากันมานานซึ่งคนรักมีโอกาสให้อภัยคุณส่วนคนที่ไม่มีปัญหาก็เป็นช่วงที่มอบสิ่งดีๆหรือว่าได้สิ่งดีๆจากคนรัก สุขภาพเป็นไพ่นักรบครับนะครับท่านที่แข็งแรงนะครับ หรือว่าจริงๆแล้วมันควรจะแข็งแรงใช่ไหมแต่จาก สถิติที่ดูไพ่ใบนี้มาท่านจะเป็นอาการแบบ หน้าชื่นอกตรมอ่ะ คือบางคนเนี่ยแอบเจ็บอยู่ข้างในแต่ไม่แสดงออกนะครับระวังอย่าฝืนร่างกายมากเกินไป บางท่านนะคนที่เป็นผู้ชายหรือว่าผู้หญิงบางคนก็บางท่านเนี่ยก็จะตั้งใจกลับมาฟิตร่างกายอีกครั้งหนึ่งแต่อย่าหักโหมมากในสัปดาห์นี้นะครับเอาละครับนี่คือดวงทั้งหมดของคนที่เกิดวันพฤหัสนะครับก็ฝากคนที่เกิดวันพฤหัสกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยและขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาฟังและถ้ายิ่งแชร์ให้เพื่อนให้ครอบครัวด้วยก็จะยิ่งดีมาก สัปดาห์นี้ขอให้คนที่เกิดวันพฤหัสทุกท่านโชคดีครับและกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ